สามเหตุผลทำไมต้องเลือกเชียร์ สาม คู่นี้ เดี๋ยวหน่อยคิกออฟจะเล่าให้ฟังนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันเลยอตาลันต้าพบกับเลเวอร์คูเซ่นด้วยชื่อชั้นและขุมกำลังของทั้งสองทีมนะครับ ใกล้เคียงกันมาก แต่ถ้าเจาะลึกจริงๆนะครับ แรงจูงใจของเลเวอร์คูเซ่นดีกว่านะครับ ได้แชมป์มาหมาดๆแล้วก็ได้แชมป์แบบไร้พ่ายด้วย คู่นี้ก็แนะนำไปเชียร์เลเวอร์คูเซ่นได้นะครับ เชื่อว่าจะชนะเหนืออตาลันต้าได้ เล่นที่สนามกลางนะครับสำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่ สอง เราก็จะไปเที่ยวคู่ระหว่างอินเวสพบกับอินเตอร์ตูคูนะครับ ด้วยชื่อชั้นของทั้งสองทีมนี้ใกล้เคียงกันมากๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มนะครับเป็นทางอินเวสดีกว่าทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูแน่นอนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง head to head นะครับเป็นทางอินเตอร์ตูคูนะครับที่ข่มเจ้าบ้านอย่างอินเวสนะครับแต่ถ้าให้เลือกความสดกับความเก๋านะครับความเก๋าคือเจอกันชนะมากกว่า ความสดคือฟอร์มล่าสุดนะครับชนะดีกว่าฟอร์มดีกว่าทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูคู่ที่ สอง ผมแนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างอินเวสได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเราจะพาไปเที่ยวคู่ระหว่างลิเยกาพบกับดินาโมซาเกร็บนะครับคู่นี้รายการนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศเหมือนกันนะครับแต่เป็นเกมที่ สอง เกมแรกดินาโมซาเกร็บไม่สามารถที่จะชนะลิเยกาในบ้านตัวเองได้ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของลิเยกาเชื่อว่าลิเยกาจะชนะดินาโมซาเกร็บได้ในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับ คู่ที่ สาม แนะนำไปเจ้าบ้านอย่างลิเยกาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้ใต้โปรไฟล์ใต้คอมเมนต์หรือปัดขวาคลิกที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ